My swords do not harm, they protect.
สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆคนนะพบผมครั้งใน xdoc กับ xdoc Channel นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับการีน่า อาร์โอวี นะครับ เพราะว่าวันนี้มี hero เข้าใหม่มาแจมทัพกับ อาร์โอวี อีกหนึ่งตัว เขาได้ชื่อว่าเป็นคมดาบที่รวดเร็วที่สุดใน Athanor เขาคือบุคคลที่อยู่ในความทรงจำของบัตเตอร์ฟลายวันนี้เราไปพบกับชายหนุ่มสุดเท่คนนี้นะครับ Allain มาแววมาแววมาแววโอ้โห โคตรเท่เลยนะครับสำหรับ Allain เนี่ยฮะตัวเขาเองเนี่ยอายุ 16 ปีนะครับสูง 172เซนติเมตรลักษณะเด่นก็คือเขาเนี่ยมีผมสีขาว พกดาบ 2 เล่ม และมีรอยบากที่หน้า ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากและดังมาตั้งแต่เซิร์ฟ beta แล้วนะฮะ ซึ่งตอนที่อยู่เซิร์ฟ beta เนี่ยเราเนี่ยจะคุ้นชื่อเขาว่า Dragonfly ใช่ไหมแต่ว่าพอเข้าเซิร์ฟเราเนี่ยเปลี่ยนเป็น Allain เนี่ยในภาษาจีนแมนดารินนะจะเรียกเขาว่าย่าเหลียน他的中文名叫亚莲ง่ายๆเลยครับย่าเหลียนก็คือ Allain นะฮะ ซึ่งตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษมากเพราะว่าก่อนที่เขาจะเปิดตัวเนี่ยมี Data มีข้อมูลออกมาเยอะมากจากการีน่าปล่อยมานะแต่ก่อนที่เราจะไปลง detail เรื่องอื่นนะวันนี้เดี๋ยวไปดูเนื้อเรื่องของ Allain กันก่อนนะครับ ถ้าพร้อมกันแล้วไปชมกันเลย ความทรงจำของ Allain เริ่มจากที่ปราสาทโรเซนเบิร์ก เขาเป็นเด็กกำพร้าที่ถูกรับเข้าค่ายฝึกนักดาบ และได้รับการฝึกฝนที่ดีที่สุด Allain แสดงพรสวรรค์ที่โดดเด่นในวิชาดาบ ครูฝึกต่างมองว่าเขาจะเป็นนักดาบอนาคตไกล ช่วงชีวิตการฝึกและเติบโตทำให้ Allain รู้จักกับบัตเตอร์ฟลายที่เป็นเด็กกำพร้าเหมือนกัน แม้เขาจะมีฝีมือที่ตนเองภาคภูมิใจ แต่เขายังรู้สึกพ่ายแพ้ทุกครั้งที่ต้องต่อสู้กับบัตเตอร์ฟลายทำให้ Allain เกิดความรู้สึกสัมพันธ์แปลกๆกับเธอในใจ ความรู้สึกที่อยากให้เธอคนนั้นแข็งแกร่งต่อไป แต่อีกใจก็อยากจะมีวันที่สามารถเอาชนะเธอได้ และกลายเป็นนักดาบที่เก่งกาจเทียบเท่ากับเธอ อย่างไรก็ตาม ความรู้สึกนี้ไม่กระทบต่อความรู้สึกดีๆ ที่เขามีต่อบัตเตอร์ฟลาย Allain ที่มองโลกในแง่ดี มักจะทำให้สาวน้อยขี้แงคนนี้ยิ้มได้อีกครั้ง ทั้งสองจึงเริ่มมีความผูกพันที่ค่อนข้างลึกซึ้ง แต่แล้วในระหว่างการออกปฏิบัติหน้าที่ครั้งหนึ่ง ได้มีไส้ศึกส่งสารไปให้ศัตรูทำให้ทีมออกปฏิบัติหน้าที่หลงเข้าไปในกับดัก Allain เลือกที่จะใช้ตนเองเป็นเหยื่อล่อเพื่อปกป้องบัตเตอร์ฟลายทำให้เขาหายสาบสูญไป ตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาบัตเตอร์ฟลายก็เอาแต่จมอยู่ในความเศร้า หลายปีผ่านไป allain ปรากฏตัวอีกครั้ง บัดนี้เขากลายเป็นหนึ่งในสมาชิก Shadow Hands และยังสูญเสียความทรงจำทั้งหมด เขาจำได้เพียงว่าองค์กรได้ช่วยชีวิตตนไว้ และเพียงเพราะเหตุนี้เขาจึงยอมทำงานให้กับองค์กร แต่ Shadow Hand ได้ทำให้ allain ได้เจอสิ่งเลวร้ายและมืดมนมากมาย จิตใจเขาเริ่มไม่สงบ แม้องค์กรได้บอกกับเขาอยู่ตลอดเวลาว่า นี่คือสิ่งที่มนุษย์ต้องพบเจอ แต่เขาก็ไม่สามารถทำใจรับกับความจริงอันเลวร้ายได้ allain ได้คิดทบทวนมากมายจนได้คำตอบให้กับตัวเอง เขาจึงวางแผนที่จะหลุดพ้นจากการควบคุมตัวขององค์กร โดยอาศัยจังหวะออกปฏิบัติหน้าที่เพื่อคืนอิสระให้แก่ตน แต่ทว่าองค์กรที่ถูก allain ทรยศได้สั่งให้นักฆ่าตามล่าเขา โดยมีเวเรสเป็นผู้นำทีม ในขณะเดียวกันบัตเตอร์ฟลายที่ตามหาตัวผู้ใช้มนต์ดำก็มาถึงเมืองคาเซลทำให้ทั้งสองได้พบเจอกันอีกครั้งโดยบังเอิญ แม้ allain จะจำไม่ได้ว่าผู้หญิงตรงหน้าของเขาเป็นใคร แต่ในใจลึกๆ เขารู้ว่าคนคนนี้ต้องสำคัญต่อเขามากแน่ๆ เป็นอย่างไรกันบ้างนะสำหรับเนื้อเรื่องของ allain นะฮะ คือจากที่พี่ได้บอกนะว่าก่อนที่ allain จะเปิดตัวเนี่ยการีน่าได้ปล่อยข้อมูลออกมาเยอะมากเดี๋ยวพี่ก็จะมาสรุปย่อยตรงนี้นะฮะ ซึ่ง allain เนี่ยเป็นชายหนุ่มจิตใจดีมีความกระตือรือร้น ไม่ว่าในอดีตเขาจะเจอสิ่งที่เลวร้ายแบบไหน แต่เขาก็ยังรักษาความจิตใจดีนี้ไว้ได้นะฮะ allain เนี่ยมีความเชี่ยวชาญในการใช้ดาบจนได้รับฉายาว่าคมดาบที่เร็วที่สุดใน Athanor ซึ่งเขาเนี่ยจะพกดาบ2เล่มนะครับ ซึ่งเล่มแรกเนี่ยจะเป็นใบมีด2ด้านทางด้านซ้ายมือ และอีกเล่มเนี่ยสีแดงนะก็จะเป็นดาบที่มีพลังความมืดที่เกี่ยวข้องกับรอยบากบนใบหน้าของเขา และจากมังงะตอนที่ 2 นะ ที่เป็นภารกิจระหว่างบัตเตอร์ฟลายกับไวโอเลตนะครับ เป็นตอนที่เปิดตัว allain ครั้งแรกนะ จะเป็นไทม์ไลน์ต่อจากตอนจบของเนื้อเรื่องของ allain ที่พี่ได้เล่าด้านบนเลยนะครับ ก็คือในช่วงที่ allain เนี่ยออกมาจาก Shadow Hand แล้วโดนตามล่าอยู่นะครับ แล้วก็กำลังตามหาความทรงจำจนมาเจอการต่อสู้ของบัตเตอร์ฟลายนะครับที่เมืองคาเซลที่บัตเตอร์ฟลายต่อสู้อยู่บนรถไฟฟ้าตูมตามมากมายนะครับ แต่ก่อนอื่นถ้าใครได้ดูมังงะเนี่ยในมังงะภาษาไทยจะบอกว่าอยู่ที่เมืองคาราโน่ใช่ไหมครับ แต่ว่าจากที่พี่ไปหาข้อมูลมาเนี่ยคิดว่าการีน่าไทยแลนด์น่าจะแปลผิดนะ เพราะพี่ได้ไปดูมาทั้งอนิเมะของไต้หวันแล้วก็อินโดที่เป็นภาษาอังกฤษนะ สรุปแล้วก็คือน่าจะ take place ที่เมืองคาเซลเนี่ยฮะ ซึ่งถ้าคิดว่าเป็นเมืองคาเซลเนี่ยมันจะ make sense หมดเลยการเดินทางระหว่างบัตเตอร์ฟลายแล้วก็ไวโอเลตคือทั้งสองเนี่ยมาทำภารกิจที่สหพันธรัฐอิสระ แล้วก็ไวโอตอนนี้อยู่เมลดาแล้วก็บัตเตอร์ฟลายมาที่คาเซลนะครับ ตอนแรกพี่เอะใจเพราะว่าพี่เป็นคนที่ทำสรุปความสัมพันธ์ตัวละครแล้วก็มีแผนที่ Athanor ใช่ไหมเพราะว่าถ้าหากบัตไปที่คาราโนคือไกลมากข้ามทวีปไปนะฮะแล้วก็จากรูปเมืองที่อยู่ในมังงะกับรูปข้อมูลในเกมอ่ะพี่คิดว่า น่าจะเป็นคาเซลนะเป็นเมืองหลวงของสหพันธรัฐอิสระนะครับไม่ใช่คาราโน่นะซึ่งช็อตนั้นบัตเตอร์ฟลายก็ต่อสู้กับนักเวทมนต์นำบนรถไฟฟ้าแบบตกลงมาใดๆนะครับทำให้ Allain เนี่ยเห็นและ Allain ก็รู้สึกว่าเฮ้ยทำไมคุ้นผู้หญิงคนนี้เขาก็เลยสะกดรอยตามนะแต่ว่าความเก่งของบัตเตอร์ฟลายเนี่ยเขารู้ไงดักจนเจอสุดท้ายบัตเตอร์ฟลายช็อกนะพอเห็นหน้าเพราะว่าเธอจำได้ฮะแล้วมันก็เล่าเหมือนประวัตินะก็คือบัตเตอร์ฟลายกับ Allain เนี่ยเป็นเพื่อนกันตอนวัยเด็กแต่ Allain เนี่ยเสียสละตัวเองนะครับทำให้เขาเนี่ยหายสาบสูญไปตอนทำภารกิจตอนเด็กซึ่งบัตเตอร์ฟลายก็เสียใจมากสิ่งที่บัตเตอร์ฟลายรับรู้เธอคิดว่า Allain น่าจะตายไปแล้วเพราะว่ามันนานมากแล้วแต่จากเนื้อเรื่องเนี่ยพี่ประดิษฐ์ประต่อคิดว่านะอันนี้พี่คิดเองนะว่าภารกิจครั้งนั้นเนี่ยคนของ Shadow Hand อ่ะมาจับเขาไปแล้วก็เอาไปฝึกเป็นนักฆ่าเพราะว่าองค์กร Shadow Hand ชอบจับ human เด็กเก่งๆไปฝึกเนาะเช่นเอมิลี่เวเรสอะไรอย่างนี้นะฮะแล้วก็ไทม์ไลน์ก็จะเชื่อมกับอนิเมะตอนที่4นะเป็น cinematic ที่เปิดตัว Allain นะฮะก็ต่อจากมังงะตอนที่2เลยก็คือพอ2คนนี้รู้จักกันก็ได้ถามคุยกันก็คงแบบเข้าใจแล้วก็เดินทางไปที่องค์กรลับ Shadow Hand นะครับซึ่งจากแผนที่เนี่ยองค์กรลับ Shadow Hand ก็จะอยู่ห่างจากคาเซลนิดหน่อยซึ่ง make sense กว่าอยู่คาราโน่เยอะเลยเพราะว่าคาราโน่นี่อยู่ไกลมากแล้ว2คนนี้เหมือนเดินเท้าไปอ่ะเพื่อนไม่หาทำนะถ้าผมไกลขนาดนั้นนะครับดังนั้นผมคิดว่าคือคาราโน่เนี่ยน่าจะแปลผิดซึ่งเนื้อเรื่องในอนิเมะก็คือ2คนนี้ก็เดินทางไปที่สำนักงานใหญ่ของ Shadow Hand นะซึ่งด้านบนอ่ะเป็นคฤหาสน์ของคิวเลน Allain รู้จักที่นี่เพราะว่าเขาเคยทำงานที่นี่ไงใช่ไหมและสุดท้าย2คนนี้นะก็ลักลอบเข้ามาข้างในได้ซึ่งการ์ดเนี่ยได้เรียก Allain ว่าไอ้หน้าบากด้วยนะเป็นฉายาที่ดูบูลลี่นิดนึงนะแต่ว่าก็ไอเดียนตัวตนเลยแหละว่าเขาแน่นอนนะพอลักลอบเข้ามาได้นะ Allain ก็เจอกับ Allain ร่างโคลนตาแดงครับเขาสู้กันคือทักษะการต่อสู้เนี่ยเหมือนกันหมดเลยตกใจไปหนึ่งรอบนะฮะแต่ด้วยความเก่งของ Allain นะเขาสามารถชนะศัตรูคนนั้นมาได้นะพังไปถึงชั้นล่างจ้าแต่สิ่งเซอร์ไพรส์เกิดขึ้นครับพอพังมาด้านล่างเนี่ยบัตเตอร์ฟลายและ Allain เนี่ยได้พบว่ามีร่างโคลน Allain จำนวนมากนะอยู่ในห้องใต้ดินนั้นโอ้โหแล้วทั้งสองก็ได้ยินเสียงชายปริศนาคนหนึ่งนะบอกว่าไอ้คิวเลนเนี่ยจัดการมดปลวกพวกนี้ให้หมดคือจัดการ Allain และบัตเตอร์ฟลายนะฮะฉากนี้มันก็ตัดไปตอนคิวเลนกำลังจะปุ้งแล้วก็จบไปนะครับแล้วก็สุดท้ายเนี่ยมีชายหนุ่มแว่นกลมปริศนานะครับแอบดูอยู่ซึ่งอันนี้เนี่ยเห็นไหมตอนสุดท้ายจะเป็นปมเปิดตัวอีก2ตัวละครใหม่อีกแล้วนะฮะชายคนแรกที่สั่งคิวเลนให้ฆ่าบัตเตอร์ฟลาย Allain พี่คิดว่ามีโอกาสที่จะเป็นลอเรียนนะเพราะว่าพี่คิดว่า Shadow Hand เนี่ยเป็น human ที่มีความเกี่ยวข้องกับพลังความมืดแต่ชายหนุ่มแว่นกลมอีกคนอันนั้นไม่รู้เลยว่ามาจากไหนนะใครรู้มีทฤษฎีไหนก็พิมพ์บอกได้นะฮะนอกจากนั้นยังไม่พอจ้าในเซิร์ฟ beta จริงๆเราจะคุ้นกับชื่อดากอนฟลายนะครับซึ่งชื่อนี้เนี่ยมันก็เข้าเซตกับบัตเตอร์ฟลายนะตอนแรกพี่คิดว่าชื่อนี้อาจจะเป็นฉายาที่สมาคมอ่ะตั้งให้เหมือนบัตเตอร์ฟลายแต่สรุปว่าเขาไม่ใช้ชื่อนี้นะก็เปลี่ยนเป็น Allain นะซึ่งจากคลิป Q&A นะที่มีน้องถามว่า ROV เนี่ยจะมี co กับจักรวาลอื่นอีกไหมอะไรแบบนี้แล้วพี่ก็ตอบไปชัดเจนเลยว่าไม่ co จ้าหลังจากนั้นพอลงคลิปไปไม่นาน Allain เปิดตัวเลยจ้าฮัลโหล ซึ่งโปรเจกต์ ROV Co กับ Sword Art Online เนี่ยจริงๆ มันเคยมีข่าวมาปีก่อนแบบแป๊บๆอะจนพี่ลืมไปแล้วนะฮะ ซึ่งความพิเศษครั้งนี้เนี่ย Allain เนี่ยมี skin คิริโตะคิริโตะเนี่ยก็เป็นตัวละครใน Sword Art Online เป็นพระเอกนะ แล้วก็ Butterfly เนี่ยมี skin อาซึนะ บอกเลยว่าเป็น skin premium Japan นะคือเอาเสียงพากย์ในการ์ตูนจริง ๆ มาพากย์ด้วยอ่ะโอ้โหใครอยากได้จัดกันเต็มๆเลยนะลิงก์สตาร์โตนะครับลิงก์สตาร์โตกันเลยทีเดียวนะ พิเศษมากๆ เพราะตัวนี้เนี่ยพอพูดถึงคิริโตะผมคิดว่าทุกคนน่าจะรู้จักนะ ไม่ว่าจะเป็นแฟน Sword Art Online หรือไม่นะฮะ นอกจากนั้นยังไม่พอ ulti ของ Allain เนี่ยจริง ๆ แล้วเราสามารถไป merge รวมกับ hero ได้ไม่ว่าจะเป็นศัตรูหรือพันธมิตรใช่ไหมครับ แต่ว่าถ้าหากเราไปรวมร่างกับบัตเตอร์ฟลายในทีมเราเนี่ยมีความ Easter egg เกิดขึ้นครับก็คือมันจะทำให้บัตเตอร์ฟลายเนี่ยไม่ติด CC อันนี้เป็นความพิเศษเฉพาะบัตเตอร์ฟลายเท่านั้นนะจริงๆ Easter egg แบบนี้เนี่ยมีหลายตัวนะจากที่น้องๆเคยพิมพ์เช่น ถ้าเทวนาเนี่ยยิง ulti ไปโดนวอลคาร์ดก็จะเป็น true damage ใช่ไหมแล้วก็ถ้า ulti ของอเลสเตอร์เนี่ยโดนทูเลนก็จะแบบ damage แรงขึ้นอะไรแบบนี้นะฮะใครมี Easter egg อันอื่นบอกพี่ได้นะฮะเห็นไหมต้องช่ำขนาดไหนนะถึงจะแบบรู้เรื่องนี้นะฮะก็ทั้งหมดนี้นะก็จะเป็นข้อมูลต่างๆ ที่พี่ได้รวบรวมมาเกี่ยวกับ Allain นะฮะหวังว่าจะชอบกันเพราะตัวนี้เนี่ยมีความสำคัญและน่าสนใจมากๆถ้าเกี่ยวข้องบัตเตอร์ฟลายเนี่ยน่าสนใจมากๆ แล้วก็พี่เนี่ยรู้สึกชอบบัตเตอร์ฟลายเพราะว่าในอนิเมะตอนที่4เนี่ยบัตเตอร์ฟลายพูดเยอะมากเพราะตอนอื่นเงียบสุดๆเลยนะฮะถ้ามีข้อมูลอะไรเพิ่มก็พิมพ์ได้ด้านล่างเลยนะฮะโอเคเดี๋ยวสำหรับคลิปนี้ขอจบไว้ที่เท่านี้ก่อนเดี๋ยวคลิปหน้ามาเจอกันใหม่นะถ้าชอบกดไลค์ถ้าใช่กดแชร์รักพี่แน่ๆ subscribe นะขอบคุณทุกคนที่ติดตามวันนี้ไปแล้วสวัสดีครับ